สวัสดี say hi ค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากทุกคนนะคะ วันนี้พี่อ้อมได้รับเกียรติจากแบรนด์เครื่องสำอาง Beauty Buffet นะคะ เป็นหนึ่งใน Beauty Blogger ค่ะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครบรอบ สิบ ปีสำหรับแบรนด์เครื่องสำอาง Beauty Buffet นะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้สาวๆได้ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้าสาวๆอยากรู้ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร และภายในงานนี้พี่อ้อมจะเจอสาวแซ่บท่านไหนบ้างไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ สาวๆ แล้วตอนนี้นะคะ พี่อ้อมก็เข้ามาถึงในงานแล้ว แล้วก็เจอกันสองนางนี้อะ
โบค่ะจากโบโบดักไซนะคะ
คนนี้คุ้นหูคุ้นตากันดี อีกหนึ่งคนเบื้องหลังได้ยังไงคะคุณพี่
ชื่อแอมนะคะ จากช่องแอมเมาส์ค่ะ พี่อ้อมตัวเล็กมากน้องอ้อม
นี่
อย่าไปเรียกเขาพี่เดี๋ยวเขาว่าเอา
ตัวเล็กจริงๆหนักแค่เท่าไหร่เองสี่พี่อ้อมหนักสี่สิบแปดใช่ไหม
เราจะไม่อยู่ใกล้หน้าเด็ดขาดเพราะหน้าเราบาง
ไม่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 คือแบบวันนี้ดีใจมากอะมาเจอพี่แอมคือปกติเนี่ย เราจะทำคลิปกันบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะแท็กหากัน
ค่ะค่ะ แท็กกันไปแท็กกัน
ใช่
ตลอด
มา
แต่ไม่เคยเจอยังไม่ได้เจอ
ใช่ ใช่ แต่วันนี้นิมิตหมายอันดี เราได้มาเจอกันที่งานนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในงานให้น้องๆชมกันตลอดทั้งงานกันดีกว่าจ้ะ
โอเค
ผมในฐานะ ซี อี โอ ของ Beauty Community จำกัดมหาชนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตั้งแต่สื่อมวลชนนะครับบล็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ ลูกค้าผู้เหนียวแน่นของ Beauty Buffet นะครับ ต้องขอบคุณสื่อในตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา Beauty Buffet เจริญเติบโตมา เราก็ได้แรงสนับสนุนจาก สื่อมวลชนต่างๆ ช่วยประชาสัมพันธ์ ช่วยส่งข่าว ความคืบหน้าของ Beauty Buffet นะครับ ตั้งแต่ Beauty Buffet เปิดมาสาขาแรก จนกระทั่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ จนถึงทุกวันนี้เราก็ได้ แรงใจแรงเชียร์จากสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ในยุคของออนไลน์ทุกวันนี้เราก็ได้บล็อกเกอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่ ช่วย สนับสนุนส่งข่าวแล้วก็รีวิวสินค้าของ Beauty ให้เป็นที่รู้จักของ ลูกค้าต่างๆนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยที่เป็นกำลังสำคัญก็คือ ลูกค้าของ Beauty Buffet ผู้เหนียวแน่น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เราเริ่มเปิดสาขาแรกจนถึงทุกวันนี้เรามีลูกค้าสิบกว่าล้านคน ทุกทุกวันนี้เรามีแต่ละเดือนเนี่ยลูกค้าเกือบสองล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็คือพลัง ที่ สนับสนุน Beauty Buffet จนปัจจุบัน Beauty Buffet มีถึงกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขาในประเทศไทย และยังมีสาขาในต่างประเทศอีกเกือบ สี่สิบ สาขาในเวียดนามในลาวใน เมียนมาและในกัมพูชา เรายังไม่หยุดแค่นั้นนะครับตอนนี้ Beauty Buffet ผลิตภัณฑ์ของ Beauty Buffet ก็ไป ขายที่ฮ่องกง เก้าสิบ สาขานะครับที่ไต้หวันอีก สิบเก้า สาขาแล้วก็ที่อินโดนีเซียอีก สิบห้า สาขาและยังมีสินค้าเราไปขายประเทศอื่นๆอีกที่กระจายอยู่ทั้งเอเชียนะครับแล้วก็ยุโรปด้วย
พร้อมไหมฮะตอนนี้ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเชิญทุกท่านนะฮะช่วยกันจุดพลุและนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เย้ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับงานเปิดแคมเปญครบรอบ สิบ ปี Beauty Buffet อย่างเป็นทางการ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะ